เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile นะครับเอาละในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกแบบ Exclusive มากๆนะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมไม่ได้อัพคลิปวิดีโอลงบ้านแดงเนี่ยมันมีหลายเหตุผลมากๆนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยฝึก snipe อย่างหนักด้วยนะครับและที่สำคัญเลยก็ฝึกเล่น top rank แบบว่าจริงจังนะครับเจอนักแข่งเจอ top เซิร์ฟต่างประเทศแล้วก็เจอ top เซิร์ฟประเทศไทยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยอันดับของผมนะครับเอาจริงๆเนี่ยมันควรจะสูงกว่านี้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยดันตกนะครับเมื่อวานนี้อันดับอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาอัดวันนี้เนาะอันดับก็เลยตกนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดณตอนนี้แต้ม rank ของผมก็ทะลุ หมื่น แต้ม rank ไปแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้จะโอ้อวดหรืออะไรนะแต่ว่าในสิ่งที่ผมมาบอกเนี่ยก็คือผมเนี่ยได้ผ่านการเล่นอย่างโชกโชนนะครับผมในซีซั่นนี้ไปแล้วนั่นเองนะครับก็เจอทั้งคนที่เก่งมากๆเลยนะรวมถึงเจอปีศาจด้วยนะครับในวันนี้ผมก็เลยแบบจะมาแนะนำนะครับผมปืนนะครับที่ผมเจอใน rank และผมจะมาสอนแต่งด้วยนะครับว่าปืนที่ผมเจอใน rank เนี่ยอะไรที่โกงบ้างเล่นในระยะไหนบ้างผมจะไม่พูดปืนที่มันนอกกระแสเกินไปนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดแค่ปืนที่มันอยู่ในกระแสและก็คนใช้เยอะมากๆและทุกคนสามารถเอาไปไต่ rank ได้แบบง่ายดายเลยนะครับผมและดีมากๆด้วยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและคลิปถัดไปหรือว่าคลิปต่อๆไปนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์แกล้งคนและอันนี้ผมเตรียมตัวมาแล้วนะครับช่วงนี้กำลัง re-rank เลยนะครับโอ้โหคนเล่นนี่แบบเยอะแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปแกล้งคนเป็นมือใหม่นะครับผมทุกคน <laughs> ยังไงคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคป่ะไปดูเลยดีกว่าครับ
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของ sniper นะครับผมมาพูดถึงเรื่อง sniper ก่อนดีกว่านะครับคือณตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงระยะไกลๆนะครับที่เราเห็นได้ชัดนะก็จะมี sniper ที่เด่นๆนะอันนี้พูดถึง sniper ก่อนนะไม่ใช่ marksman นะผมจะพูดไปแต่ละสายก่อนเลยนะครับผมถ้าพูดถึง sniper เนี่ยที่เห็นได้ชัดและก็คนใช้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็น แอล ดับเบิลยู สาม นะครับซึ่ง แอล ดับเบิลยู สาม เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับผมเนี่ยจะใช้เซตที่แบบว่าเดี๋ยวก่อนแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือผมเนี่ยจะใช้เซต sniper นะครับที่เป็นแบบนี้ครับผมจะเอาเก็บเสียงออกแล้วก็ ใส่เป็นตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้มันจะได้เป็นของแต่งเรื่องของความ delay เมื่อวิ่งยิงแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งเนาะสำหรับ แอล ดับเบิลยู สาม ถ้าอันนี้สำหรับใครเล่น sniper เนาะคืออันนี้มันก็มีข้อดีมากๆเหมือนกันนะครับก็คือ delay เมื่อวิ่งยิงอะไรแบบนี้ตอนยก scope มันจะเร็วกว่าปกตินั่นก็คือการเตรียมอาวุธนะครับผม เออเตรียมอาวุธนะไม่ใช่ซูมเร็วขึ้นนะแต่ตอนที่เราวิ่งแล้วเราหยุดวิ่งแล้วเราไปซูมต่อเนี่ยมันจะเร็วกว่าปกตินะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ละถ้าเราเล่นคมแล้วซูมคมแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มีประโยชน์มากๆก็คือเรื่องของเก็บเสียงนั่นเองนะครับผมซึ่งเก็บเสียงเนี่ยณตอนนี้ผมใช้เป็น เอฟ เอ็ม เจ แล้วก็ปากกระบอกเก็บเสียงนะครับเซตของ แอล ดับเบิลยู สาม นะตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะคือเซตนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับ rank สูงๆเลยนะครับถ้า rank ต่ำๆเนี่ยผมอาจจะเอาเก็บเสียงออกแล้วก็ไปใส่เป็นพานท้ายแบบเมื่อกี้นะครับแต่ว่าที่ผมใช้ แอล ดับเบิลยู แบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันเก็บเสียงในระยะที่แบบใน rank สูงๆเนี่ยเขาจะย่องกันใช่ไหมครับเวลาที่โดนผมยิงไปนัดแรกถ้าผมยิงพลาดหรืออะไรนะครับก็เขาจะไม่รู้จุดนะครับหรือว่าถ้าผมยิงเพื่อนมันเนี่ยเพื่อนของเขานะครับก็จะไม่รู้จุดว่าผมยิงมาจากตรงไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆนะช่วยทำให้ผมรอดชีวิตมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น แอล ดับเบิลยู สาม ก็เซตนี้เลยนะทุกคนเอ้ยแล้วผมจะบอกนะครับว่าผมเนี่ยติด top แอล ดับเบิลยู ด้วยนะทุกคนเอ้ยทำไปเล่นไปนะครับอันดับ สี่สิบเจ็ด นะถ้าใครไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะ <laughs> โอเคแล้วต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของอันนี้ใช้คู่กันเลยก็คืออุดนายนะครับเดี๋ยวพูดถึงอุดนายก่อนดีกว่าอันนี้ผมใช้ในกรณีที่เจอด่านจำพวกที่แบบว่าต้องใช้อุดบางจังหวะในการปาดอะไรแบบนี้ผมก็จะใช้การ์ดเนี่ยเป็นการ์ดใช้ปืนหลักคู่เนาะซึ่งอุดนายเนี่ยนี่ครับผมอุดนายก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับที่ผมใช้อุดนายแบบนี้เพราะว่าเป็นเอ่ออุดนายที่มีระยะที่สูงนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงหรอกอุดนายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มันดีอยู่แล้วนะครับโกงอยู่แล้วนะคือมันแบบสามนัดตุยอะทุกคนคือแรงมากๆนะครับก็เซตประมาณนี้นะสำหรับอุดนายนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะสองกระบอกแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับที่อยากจะถามว่าผมใช้พกอะไรนะครับพกอะไรที่เล่นกับ sniper เนี่ยผมใช้พกนี้นะครับซึ่งพก machine เนี่ยเป็นพกที่โกงมากๆนะครับแต่ว่ามันต้องยิงห้านัดนะแต่ว่าห้านัดเนี่ยในระยะใกล้เนี่ยมันลั่นเร็วมากนะครับมันลั่นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะซึ่งห้านัดเนี่ยเป็นอะไรที่ก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับถ้ามันสี่นัดเนี่ยอันนี้มันเวอร์ไปนะครับผมอันนี้ก็เป็น machine นะครับซึ่งเป็นพกเนาะที่ใช้ในการไต่ rank ของผมโดยปกติ แล้วก็หลายๆคนก็เลือกใช้นะครับ rank สูงก็เจอกันบ่อยเนาะอันนี้เป็นเซตที่ผมใช้แล้วกันนะครับเออแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่ง บี พี ห้าสิบ ผมก็ใช้นะครับอันนี้ บี พี ห้าสิบ ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนี้เพราะว่าผมเล่น sniper เป็นส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าใน rank เนี่ยที่ผมเจอนะครับก็ บี พี ห้าสิบ ก็มีเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอุดนายนะถ้าพูดถึงกลนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อุดนายเลยต่อไปที่ผมเห็นนะก็เป็นโอเดนนั่นแหละซึ่งโอเดนเนี่ยหลายๆคนก็เห็นมาแล้วนะครับมันโหดมากๆนะซึ่งโอเดนเซตของผมก็ปรับเปลี่ยนบ้างบางจังหวะนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมใช้แบบนี้เนาะเล่นโอเดนเป็นสายนิ่งนะครับผมโอเดนผมก็จะแต่งประมาณนี้เนาะโอเดนเนี่ยก็ยังโกงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้โดน nerf หรืออะไรมากมายนะทุกคนใครที่อยากจะไต่ rank เนี่ยเจ้าตัวปืนนี้ก็ยังตอบโจทย์นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะอาจจะวิ่งปาดสไลด์ปาดยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเจอ snipe ที่เล่น machine ที่พกเมื่อกี้เนาะบางทีโอเดนก็ไม่ทันนะครับหรือว่าบางทีเจออุดนายเนี่ยก็ยังสู้ไม่ไหวนะครับผมสำหรับโอเดนเนาะอุดนายนี่คือติด top หนึ่งเลยนะครับโอเดนก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนก็ลองใช้ตามกันดูได้นะครับและอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือ Type สิบเก้านั่นเอง Type สิบเก้าเนี่ยเป็นกระบอกที่ผมบอกเลยว่ามัน มันแรงมากนะครับหวังผลสี่เม็ดนะครับผมแต่ว่าเอ่อ Type สิบเก้าเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าบางทีเนี่ยยิงในระยะแบบกลางๆเนี่ยสี่นัดเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าหวังผลสักห้าแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ากระสุนของมันเนี่ยไปถึงตัวศัตรูได้เร็วนะครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยความคล่องตัวของมันสูงนะครับผมสำหรับ Type สิบเก้าเนี่ยมันเป็นมันดูที่ stat มันก็ไม่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าตัว Type สิบเก้าเนี่ยมันดีด้วยความเป็นตัวของมันเองนะครับนะตอนนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ rank สูงเนี่ยใช้ Type สิบเก้ากันเยอะมากๆนะครับผม Type สิบเก้านี่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเลยนะที่ติดชาร์ตนะครับใน top rank นะทุกคนสามารถใช้กันดูได้นะครับส่วนต่อไปไอ้ที่เจอบ่อยไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือ ซี เอ็กซ์ ไนน์ นั่นเองนะครับไอ้ที่ผมพูดมันทุกกระบอกในนี้นะผมบอกทุกคนก่อนนะว่าเป็นทุกกระบอกนะครับผมที่ฮิตใน rank สูงนะครับผมฮิตใน rank สูงนั่นก็แปลว่าเขาคัดสรรมาแล้วนะครับทุกคนที่อยู่ rank สูงเนี่ยเขาคัดสรรมาแล้วว่าทุกกระบอกที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเป็นกระบอกที่เขามั่นใจแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับซึ่ง ซี เอ็กซ์ ไนน์ ก็อยู่ในนั้นเช่นกันนะครับและก็แต่งแบบนี้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะแต่งตามนะครับซึ่ง ซี เอ็กซ์ ไนน์ นะครับที่อยู่ใน top rank เนี่ยที่เขาเล่นกันนะครับเขาจะใส่ magazine นะครับที่เป็น magazine ยิงในทีละสามนัดนั่นเองนะครับปรังปะลังปะลังคือมันมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือกระสุนมันน้อยนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเจอในระยะใกล้เนี่ยมันจะสามารถลั่นสามเม็ดสามารถตุยได้เลยแล้วมันเร็วมากๆนะครับเร็วกว่าอุดไนอีกนะบางที ซี เอ็กซ์ ไนน์ กับอุดไนเนี่ยถ้าเจอปะกันในระยะใกล้ๆนะครับ ซี เอ็กซ์ ไนน์ กินขาดนะทุกคนอันนี้บอกเลยแต่ว่าทางอุดไนเนี่ยมันสามารถเจอกันในระยะกลางกับไกลได้นั่นเองนะครับอุดไนนี่ยิงได้ทุกระยะเลยนะครับผมเป็น เอส เอ็ม จี ที่โกงมากๆนะตอนนี้เนาะแต่ว่า ซี เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยพอเจอระยะใกล้อุดไนนี่ยอมแพ้เลยนะครับเพราะว่ามันลั่นเร็วมากๆนะครับในระดับที่แบบว่าสามนัดมันสามารถตุยได้แบบประลักประลักประลักผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่มันโกงจริงๆนะสำหรับ ซี เอ็กซ์ ไนน์ นะครับเซตแต่งก็ประมาณนี้เลยเนาะต่อไปก็เป็น Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นะครับอันนี้ก็เจออยู่บ้างนะครับใน rank สูงเนาะก็ยังเห็นคนใช้งานนะครับและมันก็ใช้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ เนาะใครที่อยากใช้นะครับผมเซตนี้เลยนะครับก็เป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมพอเป็นเซตที่แต่งนิ่งด้วยนะครับสามารถควบคุมดีด้วยแม่นยำดีด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ใครที่อยากใช้ตามก็สามารถใช้ตามกันดูได้เลยนะครับและส่วนต่อไปก็เป็น แม็ก สิบ นะครับ แม็ก สิบ ก็มีคนใช้เยอะมากๆแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยเรื่องของระยะอาจจะต้องระวังนิดหน่อยนะครับเอ่อ แม็ก สิบ เนี่ยหวังผลประมาณห้านัดนะครับผมแต่ถ้าเข้าอกเข้าหัวหน่อยเนี่ยก็สามารถสี่นัดได้นะทุกคนแต่ว่า แม็ก สิบ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ในระยะใกล้จริงๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบไหลไปถึงระยะที่มันไกลมากเกินไปนะครับ แม็ก สิบ เขาเอาไว้ลูดในระยะใกล้ๆนะทุกคน แม็ก สิบ เซตนี้นะครับก็จะได้เป็นความคล่องตัวแล้วก็ระยะยิงนะครับแต่ว่าแม่นยำเนี่ยน้อยเนาะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กันยิงในระยะใกล้นะครับลองใช้กันดูได้นะครับสำหรับ แม็ก สิบ ส่วนต่อไปก็เป็น ซี บี อาร์ โฟร์ นะครับผม ซี บี อาร์ โฟร์ ใน เอส เอ็ม จี นี้เนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะพอสมควรนะครับในณตอนนี้นะคนใช้ ซี บี อาร์ โฟร์ ส่วนใหญ่เนี่ยนะตอนนี้เขาจะใช้เป็นเรื่องของระยะยิงแล้วก็ความแม่นยำนะครับที่สูงขึ้นเนาะแล้วก็เก็บเสียงด้วยนะครับแรงสูงก็มีเก็บเสียงหน่อยก็ดีนะครับก็ใช้เป็นเก็บเสียงนะครับซึ่งอาจจะปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมแล้วแต่สไตล์นะแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของผมเนี่ย ซี บี อาร์ โฟร์ เนี่ยผมก็จะแต่งประมาณนี้เนาะหวังผลในระยะกลางได้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยมีเก็บเสียงด้วยนะครับอันนี้ก็ช่วยทำให้เราเล่นในแรงสูงเนี่ยลากในตัวถัดไปได้นั่นเองนะครับผม ซี บี อาร์ โฟร์ ก็มีจุดเด่นในหลายด้านนะเรื่องของกระสุนที่ก็เยอะนะแล้วก็ระยะยิงที่ดีนะครับแม่นยำก็ดีด้วยนะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ นี่เป็นปืนที่นิ่งเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะไต่ rank ก็ใช้ ซี บี อาร์ โฟร์ ได้นะครับณตอนนี้เนาะและกระบอกสุดท้ายของ เอส เอ็ม จี นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ Fennec นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ย Fennec มันก็ อืมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแต่งแบบว่าเน้นเป็นเรื่องของระยะนะครับและความคล่องตัวเนาะเขาจะเล่นในระยะกลางกับใกล้นะครับผมระยะกลางก็ใช้ได้นะสำหรับ Fennec นะครับในการลูดปาดเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะ advance หน่อยนะครับสำหรับใครที่คุมปืนยังไม่ค่อยเก่งเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ใช้ Fennec เนาะแต่ว่าใครที่เล่นเก่งอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าหาปืนที่แบบลูดเก่งๆเนี่ยในระยะใกล้กับกลางนะครับ Fennec ก็กินขาดเหมือนกันนะครับก็ยังโหดมากๆนะทุกคนนะตอนนี้นะครับใครที่อยากจะใช้ก็เอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยนะครับเซตนี้ก็แต่งนิ่งด้วยแล้วก็คล่องตัวด้วยนะครับแต่อาจจะเสียเรื่องของควบคุมหรือก็แม่นยำนะครับอาจจะดีดนิดหน่อยนะทุกคนหลายๆคนก็ถามถึงเอ่อ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ เค สี่เจ็ด อะไรแบบเนี้ยเอาตรงๆเลยผมไม่เห็นเลยนะครับผมไม่เห็นคนใช้เลยนะใน rank สูงนะตอนนี้นะ แอล เค ก็มีบ้างแต่ว่าก็น้อยนะครับน้อยมากๆนะอะไรที่ผมไม่ได้เจอ rank สูงผมจะไม่พูดถึงเลยแล้วกันนะครับบางทีผมอาจจะเจอแต่ผมลืมแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เอ็ม สิบสาม อะไรแบบนี้ก็ไม่เจอนะทุกคนอันนี้ผมพูดจริงๆนะ Swordfish Kilo อะไรแบบนี้คลิกหก อี เอ็ม สอง นะครับไม่เจอเลย Mad Dog ก็ไม่ค่อยเจอแต่ว่าฟาวันก็เจออยู่นะครับอ่ะนี่ของแต่งฟาวันของผมนะครับอันนี้เป็นฟาวันเนาะแต่ส่วนอื่นเนี่ยผมไม่เจอนะครับอะไรที่ผมไม่เจอผมจะไม่พูดนะทุกคน <laughs> แต่ว่าผมจะไปสอนแต่งนอกรอบแล้วกันนะครับนี่ก็ฟาวันเนาะต่อไปก็อ่าเกาก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเออกระบอกนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะทุกคนโอเคไม่ค่อยเห็นก็ไม่แนะนำ เอ็ก เอ็ม สี่ เออลืมไปเลยนะครับ เอ็ก เอ็ม สี่ มีครับ เอ็ก เอ็ม สี่ มีเยอะด้วยนะครับ เอ็ก เอ็ม สี่ ก็เยอะด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับ เอ็ก เอ็ม สี่ นะครับผม Man O War ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ rank สูงไม่ค่อยเล่น Man O War กันนะ rank สูงนี่มันมี perk การระเบิด perk perk กันไฟกันหมดแล้วนะครับเขาก็เลยไม่ใช้ Man O War นะครับผมสำหรับใครที่เล่น Man O War มาโดยตลอดเนี่ยไปเล่น rank สูงเนี่ยอาจจะสู้ยากนะโดนโดนอุดนายปาดเยอะนะครับเพราะอุดนายนี่เยอะมากๆนะแล้วก็เขาใช้เป็น perk กันไฟกันด้วยนะมีโหลดกันไฟอะไรแบบนี้นะครับ Man O War ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับแล้วก็ sniper นะครับผมก็ยังไม่หมดนะ sniper ที่เห็นอีกอันนะครับก็เป็น Locust นั่นเอง Locust ก็เห็นเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Locust เนี่ยถ้าเทียบกับ แอล ดับเบิลยู เนี่ย Locust จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แอล ดับเบิลยู นี่เต็มเลยนะครับผม Latex ก็มี Koshka ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับก็ประมาณนี้ snipe ที่เห็นนะครับส่วนต่อไปนะครับผม แอล เอ็ม จี มีกระบอกไหนบ้างที่ผมเจอใน rank สูงนะ พี เค เอ็ม ก็ของแต่เซตนี้ผมใช้อยู่นะครับผม พี เค เอ็ม ก็คนใช้เยอะนะมีคนเล่นปืนโตเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยเขาใช้แบบสำหรับการยิงทะลุแล้วก็การแบบว่าเช็คจุดนะครับยิงทะลุเช็คจุดแล้วก็ยิงค้ำนะครับผมยิงค้างไว้เลยเนี่ยตอนที่ศัตรูที่ใช้ sniper เนี่ยจะออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ sniper ก็ยิงไม่โดนเลยนะเพราะว่า แอล เอ็ม จี เนี่ยมันกระสุนหนักนะครับเวลา sniper โดนแม้แต่นัดสองนัดเนี่ยตัวมันจะกระตุกนะครับผมเป้ามันจะเพี้ยนนะครับผมเออ พี เค เอ็ม ก็สุดจัดเหมือนกันนะต่อไปก็ เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี นะครับผม เอ็ม โฟร์ แอล เอ็ม จี ปั้งเซตนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เนาะทุกคนเซตนี้ก็เป็นเซตเร็วนะครับผมก็ได้เป็นอัตราการลั่นแล้วก็ระยะยิงนะครับผมอันนี้ก็ใช้เป็นยิงค้ำนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าแรงสูงเนี่ยก็จะไม่แต่งนิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามือเขานิ่งอยู่แล้วนะครับผมเซตนี้ก็ใช้สำหรับแรงสูงเนาะสำหรับใครที่อยากจะใช้ตาม เอ็ม จี สี่สิบสอง นะครับก็ประมาณนี้ต่อไปก็มี shotgun เนาะ shotgun ที่ผมขออนุญาตไม่สอนแต่งเพราะผมไม่ใช่สาย shotgun นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเจออะไรบ้างนะครับ shotgun เนี่ย เอช เอส ส สองหนึ่งสองหก เจอครับ บี วาย ไม่เจอเลย บี วาย ผมไม่เห็นเลยนะครับใน rank สูงตอนนี้นะมีแต่ เอช เอส เนี่ยเจออยู่แล้วก็ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นี่เจอเยอะมากๆเจอเยอะที่สุดเลยนะครับ Striker สี่ห้า ไม่เจอ เค อาร์ เอ็ม เจอครับผมเจอเยอะด้วยนะครับ Echo ไม่เจอ อาร์ ไนน์ ไม่เจอ Jack ไม่เจอ August ก็ไม่ค่อยเจออืมใช่ครับไม่ค่อยเจอ วี แอล เค นี่แล้วใหญ่เลยไม่เห็นเลยนะครับแต่สิ่งที่เห็นเลยเนี่ยก็มี เอช เอส สองหนึ่งสองหก นะครับ เอช เอส ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ เค อาร์ เอ็ม สองหกสอง นะครับอันนี้ต้องพูดก่อนนะว่าผมไม่สามารถสอนแต่งได้เพราะผมไม่ใช่สายซองนะครับที่เจอจริงๆใน rank เนี่ยผมเจอแค่นี้จริงๆเนาะถ้าสำหรับใครเนี่ยที่เจอซองตัวอื่นเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะซึ่งผมเนี่ยเจอแค่นี้นะอันนี้ต้องขออภัยต่อไปก็ Marksman นะครับ Marksman ที่เจออันนี้ผมก็ไม่ขอสอนแต่งเพราะผมไม่ใช่สาย Marksman นะครับไคโลโบอาจจะเจอน้อยมากๆนะครับน้อยน้อยจริงๆแต่ว่าเขาจะใช้เป็นกระสุนไฟนะครับโดยส่วนใหญ่เนาะกระสุนไฟนะครับ เอส เค เอส เจอบ่อยมากๆ เอส เค เอส นี่เจอเยอะมากๆนะครับผมเยอะแบบเยอะจริงๆนะ เอส เค เอส เนี่ย เอส พี อาร์ ไม่ค่อยเจอครับ เอ็ม เค ทู ก็ไม่ค่อยเจอนะครับไทยหกสามเจอบ่อย บ่อยมากๆบ่อยแบบบ่อยจัดๆแล้วอีกหนึ่งกระบอกเลยนะครับก็คือ เอ็ม หนึ่ง นะครับผม เอ็ม หนึ่ง เนี่ยผมเจอบ่อยมากนะครับใน rank แต่ผมเนี่ยซัดกับมันได้อยู่ <laughs> เพราะว่า เอ็ม หนึ่ง มันเล่นยากนะครับณตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเขาใช้เพราะว่าอยากลองหรือเปล่านะครับเพราะคนน่าจะอยากลองเนาะ แต่ว่าถามว่าแนะนำให้ใช้ไหมผมก็ไม่แนะนำนะครับผมสำหรับ เอ็ม หนึ่ง เนาะก็มีประมาณนี้นะครับทุกกระบอกที่เจอใน rank สูงนะครับเจอใน top rank นะผมไปฟาดฟันกับ top rank มาแล้วนะครับอันนี้ผมก็เลยสามารถพูดได้เต็มปากว่าผมเจอแค่นี้นะครับเจอประมาณนี้และทุกกระบอกที่ผมแนะนำในวันนี้เนี่ยก็เป็นทุกกระบอกที่ติดชาร์ตและคนเล่นเยอะที่สุดนะครับสำหรับใครชื่นชอบกระบอกไหนที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับก็สามารถเอาไปลง rank ได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลว่าฝึกกระบอกนี้แล้วเนี่ยสามารถไปเล่น rank สูงๆได้หรือเปล่าผมบอกเลยว่าทุกกระบอกที่ผมพูดมานี้สามารถใช้ใน rank สูงได้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ rank ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะตอนนี้สามารถเลือกฝึกได้ตามใจชอบเลยว่าจะใช้กระบอกไหนที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับเพื่อต่อยอดในการเล่น rank สูงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ